ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านอีกครั้งนะครับผมกลับมาพบกับผมตะหนวด rpcc กันอีกเช่นเคยนะคุณผู้ชมนะวันนี้มาจัดรถ Plug-in Hybrid อีกหนึ่งคันนะคุณผู้ชมนะ MG HS PHEV ตัวนี้เป็นตัว D นะคุณผู้ชมนะแต่หน้าใหม่เรียบร้อยนะครับผมเห็นไหมหน้าเป็น minor change เรียบร้อยหน้าตาเขาจะเหมือนแบบฟันยิ้มแบบนี้คุณผู้ชมนะสวยนะคุณผู้ชมนะสวยนะใครอยากได้หน้าใหม่ๆนะคุณผู้ชมมาจัดคันนี้ได้ปี 2023 ไมล์น้อยมากคุณผู้ชมนะปีใหม่มากๆออปชั่นจัดเต็มสุดๆนะจ๊ะมาดูกันที่ไฟหน้ากันก่อนนะครับผมไฟหน้าเป็น LED นะคุณผู้ชมนะเป็น Full LED เลยสวยๆแบบนี้นะจ๊ะมี Daytime Running Light จัดให้ด้วยคุณผู้ชมนะล้อแม็กเป็นล้อแม็กอัลลอยยางใหม่4เส้นล้อเนี่ยเป็นขอบ 18 นะคุณผู้ชมนะสีดำดุๆแบบนี้เลยตัวรถนะครับสวยงามมากๆใครอยากได้รถ SUV ที่เป็น Plug-in Hybrid นะคุณผู้ชมนะใช้งานง่ายใช้สอยประหยัดนะครับผมเดินทางนี่บอกเลยว่าใช้งานสะดวกสบายมากๆนี่เห็นไหมเจ้าของเก่าไปทำมาเป็นแบบโลโก้ HS ด้วยนะสวยมากคุณผู้ชมนะสวยงามมากๆเลยมีกระจกไล่ฝ้าเรียบร้อยนะครับผมไฟเบรกดวงที่3จัดให้ฝาหลังเป็นฝาหลังธรรมดานะคุณผู้ชมนะยังไม่ใช่ไฟฟ้านะจ๊ะเพราะว่าตัวนี้เป็นตัวดีนะเป็นตัวดีนะครับผมเก็บของได้เยอะนะคุณผู้ชมนะสวยๆแบบนี้เลยใครอยากได้รถ SUV ครอบครัวอุปกรณ์ครบๆอย่างนี้ชุดปะยางฉุกเฉินอะไรมีให้หมดเลยนะครับผมชาร์จไฟได้เติมน้ำมันได้นะคุณผู้ชมนะมีเซ็นเซอร์ด้านหลังจัดให้แบบจุกๆแบบนี้เลยคุณผู้ชมนะไฟเบรกด้านหลังเป็น LED หมดแล้วรถปีใหม่มากคุณผู้ชมนะรถปีใหม่มากๆปี 2023 ครับนี่ฝั่งนี้สามารถชาร์จแบตได้นะคุณผู้ชมชาร์จแบตได้นะครับผมอีกฝั่งหนึ่งเติมน้ำมันเบนซินนะคุณผู้ชมนะเครื่อง 1,500 ซีซีนะครับผมกล้องรอบคันเลยคุณผู้ชมนะใหม่มากคันนี้นี่ล้างรถให้หมดแล้วดูแลข้างในให้หมดแล้วมีไฟ ambient light จัดให้ข้างในกว้างขวางนั่งสบายแบบนี้นะคุณผู้ชมนะสวยงามมากๆเลยนะครับผมพวงมาลัย multifunction นะคุณผู้ชมนะเกียร์ออโต้มีปุ่ม super sport ให้ด้วยนะครับผม paddle shift มีจัดให้เบรกมือไฟฟ้าเห็นเบาะไหมคุณผู้ชมนะเบาะเป็นเบาะหนังรอบคันเลยนะครับผมสวยงามมากๆเห็นไหมเป็นกำมะหยี่นะคุณผู้ชมนะตรงนี้เป็นกำมะหยี่ตรงนี้เป็นหนังนะสลับกันนะคุณผู้ชมนะเป็นเบาะไฟฟ้าด้วยนะครับผมสวยงามมากๆภายในนี่ 95% บวกๆเลยนะครับผมข้างในก็ค่อนข้างที่จะกว้างนั่งเก็บของได้นั่งสบายมากคุณผู้ชมนะขาไม่มีติดหัวไม่มีติดนะคุณผู้ชมนะมีแอร์ตอนหลังจัดให้ด้วยในจุดนี้นะครับผมเห็นไหมนั่งสบายแน่นอนมีที่พักแขนจัดให้และที่สำคัญคันนี้สามารถพับเบาะได้นะคุณผู้ชมนะพับเบาะได้แยกกันซ้ายขวาเลยฝั่งโน้นก็สามารถพับได้เช่นเดียวกันนะจ๊ะมีที่พักแขนจัดมาให้ด้วยนะครับผมใครอยากได้รถแบบนี้นะคุณผู้ชมนะราคาตอนนี้ไม่แรงแล้วนะจ๊ะปีใหม่ขนาดนี้หน้าใหม่ขนาดนี้นะคุณผู้ชมนะราคา 500,000 กว่าบาทจับต้องได้นะคุณผู้ชมนะผ่อนประมาณ 8-9 พันเท่านั้นเองนะครับผมฟรีดาวได้นะคุณผู้ชมนะใครอยากได้รถคันนี้นะคุณผู้ชมนะสีดำหน้าใหม่อย่างนี้มีไม่กี่คันนะครับผมคันนี้เป็นสีดำเพิ่งเข้ามาใหม่เลยถ้าอยากได้กดหัวใจกดแชร์และพิมพ์เข้ามาว่าสนใจ MG HS PHEV ได้เลยครับผม